สวัสดีสมาชิก DFC ทุกท่าน คลิปนี้เอสมาลงแนวทาง หวยฮานอย รอบปกติพี่น้องประจำวันที่ 25 สิงหาคม เมื่อวาน ผลหวยฮานอยวันที่ 24 สิงหาคม ข้างบนก็ออก 832 ข้างล่าง 10 พี่น้อง สายวิ่งสายรูด ก็แตกพี่น้อง1กับ0สายรูด เด้ง1กับ0สายวิ่งสายรูด แต่ว่าชุดเจาะ บ่ผ่านพี่น้องชุดเจาะบ่ผ่านแต่ว่าสายวิ่งสายรูดเด้ง สำหรับผู้ใดรูดก็เด้งพี่น้อง ก็รูดไว้พี่น้องรูดเอาทุนเจาะอาจจะ มันแตกยากพี่น้อง เขาก็รูดเอาทุน ถ้าผู้ใดถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง คลิปนี้เราก็จะมาเบิ่งแนวทาง หวยฮานอยประจำวันที่ 25 สิงหาคมพี่น้อง ของวันที่ 25 สิงหาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง เจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี56 57 59 50สายวิ่งสายรูด เด่น5รอง4พี่น้องแต่บ่ชอบตัวเด่น5ก็เอาตัวรองไปจับ ผู้ใดมัก จับคู่ตัวเด่นกะ4554พี่น้อง คือแอดจะบ่ค่อยจับ คู่กันระหว่างเด็กเด่น เอาตัวรองไปจับก็จะได้46 47 49 40พี่น้อง ก็ประมาณนี้ สำหรับ ชุดนิน แอดก็จะนินไปชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้พี่น้อง อันนี้คือชุดนิน หวยฮานอยรอบปกติประจำวันที่25 สิงหาคม ส่วนชุดจับส่วนชุด3ตัว แอดจับไว้ให้สมาชิก ได้เอาไปรุ่นกันพี่น้องเราไปรุ่นเราพิจารณากัน ก็จะมี ก็ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยฮานอยรอบปกติ ประจำวันที่ 25 สิงหาคมพี่น้อง ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆ มันๆ ทุกคนครับ